แล้วกันครับ
แล้วมันคือตัวอะไรครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยว
ฉลามครับ
วันนี้ผมจะมาแจกรหัสนะครับ
มันโจมตีเราทำไมครับ
ไม่รู้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
รหัสอันนี้เลยนะครับ
อุ้ย
มาเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
เดี๋ยวเราเข้า บล็อกตุ๊ดไปดูนะครับทุกคน
เดี๋ยวผมต้องจัดการมันก่อนครับพ่อ
เฮ้ยอัปเดตนี้คือ
ไปดูของนะครับทุกคน
ไปหมดแล้ว
โอ้ฉลามเพียบเลยแล้วมีฟ้าผ่างงไปหมดเรือเลื่อนรถนะเนี่ยสรุปก็คือเรือลำนี้บินได้นะครับแถมแรงด้วยแล้วก็ลำใหญ่มาก อ้าว
ออกมาแล้ว
เฮ้ยฝนหยุดตกแล้วในฐานะที่ลูกอ่านแผ่นมาเมื่อกี้คืออะไรครับ
เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะผมอ่านมาไม่ครบอ่ะ
<laughs> โอเคช่างมันเรือบินสวยดีเนาะ
ใช่ครับสวยมาก
สวยมาก
แม่
ปลาขึ้นฝั่งเฮ้ยอะไรอ่ะฟ้าผ่าอะไรเมื่อกี้แบบๆอ่ะหมดเฮ้ยอะไรเนี่ย
มันเวลไม่ค่อยตันนะครับ
เฮ้ย
แต่เอาไปเล่นได้
พี่บอลอะไรอ่ะ เฮ้ย
ต้องลง YouTube เนี่ยก็
มันผ่าได้ไงหนีหนีหนีก่อนเร็วหนีเฮ้ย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 
เจ้าสิบ่นั่น เอาสิลงเอียงมาที่ YouTube นะ แต่เขาวิสิรอเล่นรอเออสั่นได้ไหม ไม่ ใครกดติดตาม ผมกดเจอมันก็เป็นอย่างนี้นะครับคิอะไรพอไส้บอกV3นะครับ ของก็มีนะครับ ปืนนะครับเลือก ผมก็มีประมาณนี้นะครับพอเล่นได้ อาวุธาโค้ดสกิลนะครับถ้าถึง50ไลค์50ติดตามนะครับ ผมจะแจกเลยครับไอดีนี้ นี่เล่นสายปืนครับ เมื่อปืนนะครับ ถ้าใครติดตาม ให้ดู
<laughs>
ผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้ มันไม่มีที่คุณทำ มีแค่ ครับเดี๋ยว ผมเก็บของดีให้นะครับ ของดีให้นะ ถ้าเขาเอา ของ นะครับมา ค่าผมก็ 2.4 ซึ่งก็ แล้วก็ไม่มีภูเขาเลยสักนิด โอเค โอเค ก่อนครับ แต่ผมไม่ค่อยเก่งนะ โอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ยโอ้โหเหี้ยมึงสแปมไอ้สัตว์กระจอก
ควายเป็ดเวสนายมา
มึงอย่ามาปัญญาอ่อนดีต่อ ไปเราพีพีเลยนะครับ ใส่วะคือบอกมาสมาหาคุณในวะวะ เดี๋ยวขอใส่ผ้าคลุมคาตาคุรินะครับ มาดิมาดิมาดิเออโอเคนี้ เชื่อมาเลยมาเลย ชิมาละ สกิลสามชิมาแล้วครับ ชิมาแล้วครับโอ้ยเกือบตายนะ แต่ก็ดีนะเขาคอมโบไม่ค่อยเป็นนะดูทรงละ ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมไก่นะ เดี๋ยวผมก็ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้
ไก่ประเทศ ได้รหัสของกูมีสีเพียสี
มึงจะบอกดิ ผมเห็นละ มีเรือรบต่างหากนะ ใช่แต่ว่าผม
ไปเทศผล
พี่เหมือนกันนะเพราะว่าไม่มีอะไรทำนะ มันชิแจกไอดี
ไปเทศผล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองที่มา
ใครไป ให้รหัสผู้คนไม่มี ตาดำๆ
ตาพองสัตว์ยังมาปัญญาอ่อนนี่นี่ว่าโกงที่ ซัม ฮะ ตัว ตัวมันได้เหรอหนู
โอ้ดาบต้น